Good morning student ทุกๆคนขอต้อนรับเข้าสู่ เทรดกับโปรนะ student
เพียงแค่คุณมาเรียนกับโปร
ไอ้ย่า มุสังไปเอา student มากันเลยก่อนที่เราจะไปรับชมนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์และก็ subscribe แล้วกดกระดิ่งให้โปรด้วยนะ student ส่วน student คนไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรดและอยากจะเทรดเหมือนโปรหรือเหมือนกับ student ของโปรทุกๆคนนะก็ดูได้ที่รายละเอียดใต้คลิปนี้ได้เลยนะไปสมัครได้เลยใช้แค่อีเมลอย่างเดียวนะก็สามารถสมัครได้แล้ว student ง่ายๆนิดเดียวส่วนช่องทางการติดตามอื่นๆนะไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจนะ TikTok นะ ไลน์ นะก็สามารถดูได้ที่รายละเอียดใต้คลิปหรือที่ขึ้นไว้ที่หน้าจอที่ student กำลังแลกันอยู่เนี่ยนะเอาพอติดตามโปรเสร็จแล้วแล้วมีความคิดว่าเฮ้ยโอ้โหดูแล้วมันเข้าใจดูแล้วเว้ยมันมีความรู้สึกว่ามันร้อยอะไรแบบนี้นะเราอยากจะเป็น student ของโปรอะไรแบบนี้นะก็นี่เลยขอแนะนำเลยคอร์สเรียนเทรดฟรีแบบมีเงื่อนไขนะ student ก็สามารถติดต่อสอบถามกันได้ที่ ไลน์ Official bear trader นะพิมพ์ว่า at sign bear trader ง่ายกว่านั้นเลยคือสแกนที่ คิว อาร์ code ที่ขึ้นไว้ที่หน้าจอนั่นแหละก็สแกนมาสอบถามเงื่อนไขการเรียนของกลุ่มโปรได้เลยนะ student เอาละไม่พูดพร่ำทำเพลงวันนี้เห็นหน้าเห็นตากันด้วยก็ไป
Okay.
คำเตือนการลงทุนที่ความเสี่ยงสูง ผู้ใดที่กลัวความสูงโปรด sit down และศึกษาให้ดีก่อนลงทุน และโปรดใช้วิจารณญาณให้ดีก่อนรับชม โอเค thank you student.
อ้าววันนี้มาเลิกงามยามดีทุนหนึ่งร้อยเหรียญเดี๋ยวจะไปจบที่อะไรนะหรือว่าจะไปได้ถึงไหนก็ดูกันไปก่อนนะว่าจะไปถึงตรงไหนได้เนาะมาถึงนี่ก็เปิดคู่งงคู่เงินโหเจอเขียวกลืนกินผันนี้เพราะว่ามันต้องมีประเด็นอย่างแน่นอนนะเดี๋ยวรอตัด เอส เอ็ม เอ ชักกะทีนะเดี๋ยวโปรจะกดให้อืมไม่ได้ว่ะโอ้มันขึ้นไปก่อนถ้าขึ้นไปก่อนวันนี้ต้องใจเย็นๆนะเราต้องใจร่มๆเราอย่าผลีผลามนี่เป็น
Okay.
student โปรต้องอย่าผลีผลามในการเข้าออเดอร์เข้าใจไหมแลไปก่อนอีแหมคู่นี้นี่มันอยากจะโดนจริงๆอันนี้คือการตีแนวที่แนวรับเก่าของนี้นะโอ้ราคามันเปิดอยู่เหนือแนวรับวันนี้แต่มันขึ้นไปสูงแล้วพอขึ้นไปสูงวันนี้ปุ๊บเราจะกดขึ้นเนี่ยต้องลงมาอยู่ในแนวเลยนะอ่าถ้ามันไม่ลงมาอยู่ในแนวนี่ก็ขึ้นไปสูงอ่ะเนาะมันขึ้นไปสูงแล้วโอ้ถ้าจะลงมาปุ๊บพอพอมันลงมาถึงปุ๊บกลายเป็นแท่งแดงเนี่ยแรงขายเยอะอีกพอแรงขายเยอะอีกนี่ก็ไม่ได้เนาะไปดู อี ยู เอ ยู อี ยู เฮ้ย อี ยู อ่าแนวรับตรงนี้มองแล้วว่าชัดเจนมองแล้วมันชัดเจนมันน่ามีประเด็นโอเคมี reject หนึ่งครั้งโอเค ปุ๊บโอเคอู้ ย ลงไม่โอเค นี่แหละนี่แหละ ต้องเบิ้ลไปเลยมาถึงกู all in อีกแล้วโอเค trend high ระยะสั้น นี่มันต้องผันนี้ โอเค เอาไว้ตรงนี้หน่อยสักหนึ่งแนวเดี๋ยวเปลี่ยนสีสักนิดนะเพื่อให้รู้ว่าถ้ามันมาแตะตรงนี้มันต้องกดขึ้นอะไรแบบเนี้ยโอเคขึ้นไปขึ้นไป โอเค กรึบโอเค สวยงามเลยตรงนี้สวยงามเป็นที่สุดมาแลเหตุผลในการเข้าว่าเอ้ยตรงนี้มันดูยังไงอะไรแบบนี้นะว่าเราใช้อะไรในการแรอะไรแบบนี้นะใช้เหตุผลอะไรบ้างในการเข้าเออแนวมันมีหลายสีอะไรแบบนี้โปรแรตรงไหนบ้างอ่ะอย่างแรกการเลือกแนวนี่คู่นี้นี่อย่างแรกคือแนวตรงนี้ก่อนหนึ่งแนวแนวรับแนวรับมีอะไรมีแรงซื้อเนาะมีแรงซื้อป่ามตรงนี้มีแรงซื้อเรายืนยันได้ยังไงว่าเอ้ยตรงนี้มีแรงซื้อก็เนี่ยแท่งนี้ลงมาแท่งนี้ลงมาปุ๊บก็มีแรงซื้อดันขึ้นไปกลับขึ้นไปแล้วก็แสดงว่าเอ้ยตรงเนี้ยมีแรงซื้อแหละถูกต้องคือที่คาดการไว้อะไรแบบนี้เอ้ยมันถูกต้องนะอะไรแบบนี้อ่ะมีแรงซื้ออ่ามีแรงซื้อต่อมาราคาเนี่ยกลับขึ้นไปเนี่ยเป็นแท่งเขียวใหญ่เลยหนึ่งแท่งอ่าเป็นแท่งเขียวใหญ่หนึ่งแท่งแท่งต่อมาแรงขายเข้าอ่ะเพราะมันติดอะไรติดแนวซ้อนอ่ามันติดแนวซ้อนตรงนี้แม้มันติดแนวซ้อนพอติดแนวซ้อนก็ดันราคาลงมาถูกต้องไหมติดราคาดันราคาลงมามีแรงขายเนาะพอติดแนวซ้อนปุ๊บดันลงมาพอลงมาข้างล่างเสร็จปุ๊บเอาข้างล่างมันก็มีแรงซื้อหลาวมันก็สู้กับแรงซื้อกับแรงขายข้างบนกับข้างล่างนี่ก็ตีกันแล้วคราวนี้ลงมาปุ๊บแรงซื้อก็ดันขึ้นไปพอกราฟกลับขึ้นไปข้างบนแรงขายก็ดันกลับขึ้นมาเนาะตรงนี้เนาะไอ้ตรงนี้ก็มีแรงซื้อดันขึ้นหลาวอ่าแสดงว่าข้างล่างนี้มีแรงซื้อนะแรงซื้อดูจากปลายไส้นะมีแรงซื้อแรงซื้อมาจากตรงไหนอ่ะก็มาจากแถวๆนี้หลาวนี่นี่แถวเนี้ยแถวนี้เคยเป็นอะไรเหมือนกันมีแรงซื้อเหมือนกันนะเคยมีแรงซื้อเหมือนกันก็แสดงว่าไอ้ปลายไส้แถวนี้โซนแถวนี้ก็มีแรงซื้อเนาะไส้นี้ก็ยืนยันว่ามีแรงซื้อเหมือนกันในแถวแถวแถวไส้นะต่อมาแท่งโดจิแท่งโดจินี่เป็นการลังเลและเริ่มลังเลแล้วแล้วกลับขึ้นไปก็โดนแรงขายตบกลับลงมาพอลงมาปุ๊บก็โดนแรงซื้อดันกลับขึ้นมาแล้วอ่ะเกิดเป็นการลังเลของแท่งเทียนเกิดการเป็นการลังเลของแท่งเทียนหรือว่าอ่อนแรงก็ได้แรงขายจะตบลงมาตอนแรกเป็นแรงขายใช่ไหมพอมาชนแนวแถวๆเนี้ยที่มันเป็นแนวเก่าตรงเนี้ยนะดันราคาขึ้นมาอยู่บนเหนือไส้เหลือเหนือไส้เนี่ยไส้นี้มีแรงซื้ออ่ะอย่างที่บอกคือมีแรงซื้อพอราคากลับขึ้นไปแล้วปิดอยู่เหนือแนวเนาะเหนือแนวที่เราคาดการประมาณหรือว่าคาดการเอาไว้นะ student นั่นแหละก็เลยเอ้ยเริ่มเป็นเหตุผลในการเข้าออเดอร์เราได้แล้วหนึ่งอย่างราคาก็เปิดอยู่เหนือเส้น เอส เอ็ม เอ ด้วยนี่ราคาเราจะเห็นว่าเปิดอยู่เหนือ เอส เอ็ม เอ หมดเลยตั้งแต่แท่งแดงเนี้ยอยู่เหนือเส้น เอส เอ็ม เอ แท่งนี้ก็ทิ้งไส้ทิ้งไส้ไว้ทิ้งไส้ไว้ก็มีแรงซื้อดันเข้ามาเนาะดันเข้ามาแล้วไส้ก็สูงขึ้นเรื่อยๆอ่าสูงขึ้นเรื่อยๆเราก็ได้อะไรอะเทรนรายระยะสั้นยังไงล่ะราคากลับลงมาอีกครั้งหนึ่งแล้วมี reject โปรเลยกดขึ้นยังไงล่ะแหม มันดีดกลับขึ้นมาติดซะน่ากลัว โปรเลยย้ำไปอีกสักครั้ง ย้ำไปอีกสักทีในออเดอร์นี้ก็เลยกลายเป็นออเดอร์เบิ้ลเลย student เลย all in ไปเลยตั้งแต่ชุดแรกอะไรแบบเนี้ยนะเราก็ได้มา แปดสิบห้า เหรียญเต็มๆเลยในไม้นี้แม่เป็นรูปแบบอ่าประมาณว่าเป็น Basic Rejection ด้วยบวก เอส เอ็ม เอ ด้วยนะ มีการอ่อนแรงหรือลังเลที่แนวเนาะเป็นแนวแบบนี้ต้องต้องคาดการณ์นะแนวแบบนี้แนวมันทับซ้อนกันอยู่เนี่ยทับซ้อนกันเยอะเลยเนี่ยแถวเนี้ยเราก็ต้องคาดการณ์เนาะพอคาดการณ์เสร็จแล้วเมื่อกราฟกลับลงมาสัมผัสที่แนวเนี่ยเอ้ยมันทำรูปแบบตามที่เราคาดการณ์ไว้หรือเปล่าเนาะถ้ามันทำรูปแบบที่เราคาดการณ์ไว้ เราก็รอสัญญาณสุดท้ายคือ reject ใช่ไหมแต่ถ้ามันมาชนแนวเสร็จแล้วปุ๊บไม่มีเหตุการณ์อะไรที่เราตามที่เราคาดการณ์เลยอะเหมือนลงลงมาปุ๊บพุ่งลงมาเลยแบบเนี้ยอ้าวเราคาดการณ์ว่าตรงแถวเนี้ยมันต้องมีแรงซื้อมันก็ต้องต้องดีดกลับถูกต้องไหมแต่นี่ไม่เลยอะไรแบบนี้ก็แสดงว่าผิดจากที่เราคาดการณ์แล้วก็ปล่อยออเดอร์นี้ไป แต่ถ้ามันถูกต้องตามที่เราคาดการณ์ไว้เลย เราก็แค่รอสัญญาณสุดท้ายคือ reject นั่นเอง student แค่นี้ในออเดอร์นี้เนาะโอเคอืมอืมอืมตีแนวตีแนวตีแนวไปเรื่อยๆก่อนนี่ตีแนวตีแนวไปเรื่อยๆเนาะตีแนวไปเรื่อยๆอุ้ย อี จี อี จี ตรงนี้โอ้โหไส้เพเลยว่ะไส้เยอะจังวะไอ้มันไส้เยอะจริงๆเลยว่ะอุ้ยตายตายตายอุ้ยแรงซื้อมันขึ้นว่ะแรงซื้อมันขึ้นนี่กลายเป็นเขียวกลืนกินแบบวะกูมโนก่อนแล้วนาทีนี้ขอมโนอีกสักครั้งเถอะแนวตรงนี้เป็นแนว doji นะแนว doji ส่งกราฟขึ้นด้วยอ่าราคาเปิดอยู่เหนือแนวว่ะเอาไงดีวะอุ้ยโอ้โหโดนแรงขายจากแนวต้านตรงนี้นะมันน่าสนใจนะถ้ามันกลับเข้ามานี่เข้ามาโอเคโอเคแจ็คเกอร์ แจ็ค แจ็คแจ็คหน่อยเดียวโอเคกดอู้หูเอาอีกแล้วดูมันดีดอืมกดในใช่ เอช เอ็ม เอ เลยนะ อีกสักทีโอ้โห นี่ไงนี่ไงเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วอืมเอาอีกแล้วเขียวขึ้นกินไปอุ้ยดูดูความดีดดูความดีดของมันเฮ้ยออเดอร์แรกแต่เดี๋ยวไม่ได้ทำมินี่เลยออเดอร์นี้มันต้องลุ้นระทึก ลุ้นแล้วลุ้นแล้วโอ้โหติดปันนี้เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วอย่าละติดกันขึ้นไปอ๋อ งึกงึกขึ้นไปขึ้นไปก่อนขึ้น ขึ้น อ้า อ้าโอ้โห ดังวึง ไอ้ยา เต็มบีริ่งเลยว่ะ ร้อยเหรียญ ไม่ต้องล้างหน้ามันก็สว่างได้ตาตอนนี้บอกเลยโอ้โห เต็มบีริ่งเลยว่ะ ร้อยเหรียญ มั่นใจเราก็เบิ้ลเลยเป็นไงล่ะ พูดไม่ออกบอกไม่ถูกนาทีนี้เขียวกลืนกินกูเป็นไงล่ะเขียวกลืนกินเอามาเลยเหตุผลในการที่แบบเฮ้ยทำไมโปรถึงเข้าในออเดอร์นี้ดีกว่าโอ้โหหมดแรงว่ะแนวรับตรงนี้นะนี่นี่นี่ตรงนี้ก่อนอย่างแรกปั๊บโปรตีชวับเขาให้นี่คือแนวรับใช่ไหมแนวรับตรงนี้มีโปรอ้างอิงตรงนี้นะนี่นี่ใช่ไอ้เนื้อนี้นะนี่นี่อ่าตรงนี้เลยตรงนี้แหละมันที่โปรอ้างอิงนี่ส่งกราฟขึ้นนี่ตรงนี้ก็เป็น doji ส่งกราฟขึ้นเห็นไหมเป็นแนว doji ส่งกราฟขึ้นนะแล้วก็มาทำรูปแบบเขียวกลืนกิน กลืนกินตัวเล่นอ่ะเขียวกลืนกินแล้วทำไมโปรถึงกล้าเข้าแล้วโปรสังเกตดูว่าเอ้ยนี่ใช่ใช่ไหมใช่นี้เนื้อของแท่งเทียนเนี่ยมันเปิดอยู่เหนือนะมันเปิดอยู่เหนือเท่าที่สังเกตเลนเปิดอยู่เหนือหน่อยนึงอะไรแบบนี้แล้วเขียวกลืนกินเนาะแล้วราคากลับลงมาที่ใต้เส้น เอส เอ็ม เอ แล้วมี reject โปรถึงกดขึ้นไงแล้วก็ดีดปุ้งออเดอร์แรกเลยมาติดข้างบนอ่ามันได้ราคาไม่ได้ดั่งใจหวังอะเนาะโปรอยากได้อยู่ใต้เส้น เอส เอ็ม เอ ห้านะเมื่อราคากลับลงมาอีกครั้งนึงก็กดปั๊บแล้วก็ติดตรงนี้แล้วโอ้มั่นใจแล้วก็เบิ้ลเลยเป็นไงล่ะมั่นใจไหมล่ะทีนี้ก็เลยแพ้ไปเลยในออเดอร์นี้เนาะอย่างแรกที่ทำให้ออเดอร์นี้มันแพ้คือหนึ่งเทรนย่อยแถวๆเนี้ยมันเป็นขาลงแล้วเป็นขาลงชัดเจนตรงนี้ก็มีแนวต้านเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเอ้ยราคาพอมันขึ้นไปได้หีดเดียวเนี่ยมันก็โดนแนวต้านตรงเนี้ยตบลงมาแล้วมันมีแรงขายอยู่อ่ะมันขึ้นไปได้หีดเดียวแล้วมันก็โดนแรงขายเนี่ยตบลงมาตบลงมาเนี่ยก็เลยทำให้ออเดอร์นี้ของเราเนี่ยแพ้ไปโดยปริยายนะตามเทรนย่อยของในตลาดเนี่ยมันเป็นขาลงอยู่ดูจากแท่งเทียนก็ได้ส่วนมากจะอยู่ใต้เส้น เอส เอ็ม เอ เนี่ยก็แสดงว่าเป็นขาลงนะในในเทรนย่อยอะไรแบบเนี้ยก็เลยทำให้แพ้ไปแหม่ไม่ดูให้ดีมันก็เป็นอย่างนี้แหละเซ็งบอกแล้วอย่าเบิ้ลมากเบิ้ลมากแล้วเป็นไงล่ะเต็มบิลลิ่งเลยเหลืออยู่แปดสิบห้าเหรียญแล้วทีนี้เสียไปร้อยเหรียญโอ้โหอารมณ์มันมาแล้วว่ะใจมันมาแล้วไอ้แดงมันเป็นนักสู้ไอ้เขียวมันเป็นนักซิ่งนี่ไงซิ่งมากไม่ดีว่ะต้องตั้งสติก่อนนะต้องตั้งสติต้องตั้งสติก่อนเมื่อแพ้ปุ๊บเราต้องเราต้องเรียกสติก่อนสตาร์ทนะไม่ได้อย่ารีบใจร้อนอะไรแบบนี้นะแต่เมื่อไหร่จะมีจุดให้เข้าสักทีว่า all in แม่งเลยเดี๋ยวก่อนโอเคเอาละมาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว all in แล้วนะทีนี้นี่ อี ยู นี่ปิดเหนือแยะโอ้โหนึกว่าจะเป็น evening โอ้ยเริ่มหาแนวย่อยๆแล้วนะตอนนี้พอเริ่มแพ้ปุ๊บแนวย่อยเริ่มมาว่ะนี่แหละเป็นสัจธรรม <laughs> ตอนแรกๆนะชนะชนะนี่รอแนวหลักๆได้เลยนะพอแพ้ปุ๊บไอ้ยาแนวย่อยเริ่มมาว่ะโอเคเฮ้ยเขียวขึ้นกินบอกว่านี่ตรงนี้แนวเก่าแล้วแล้วนี่โอเคเทรนเป็นขาขึ้นอยู่ โอเคกดเลยนี่ all in ไปแล้ว all in ไปแล้วสวยขึ้นไปขึ้นไปอ่าสวยลุ้นระทึกนี่แหละตรงนี้แหละโอ้ขึ้นแบบนี้ beautiful นี่แหละคือความ beautiful ความสวยงาม ขึ้นขึ้นไป ถูกต้อง โอ้ไม่ได้ลุ้นเลยอ่ะโอ้สาว all in ไหมนี้แม่ชนะแบบขาดขาดชนะแบบขาดลอยสวยงามไหม all in ไปเลย all in อ่ะมั่นใจแล้วก็ all in เลย เอาอีกแล้วกูสอนอะไรผิดๆอีกแล้วอย่านะจะเด่นนะแต่นั่นแหละพอตอนเราเทรดจริงๆเนี่ยอารมณ์มัน control ยากจริงๆนะแต่เราก็ต้องฝึก control ไปนะจะเด่นเนาะอ่ะตรงนี้อย่างแรกเลยเทรนย่อยเนี่ยเป็นขาขึ้นนี่ตรงนี้เทรนย่อยขาขึ้น low มันยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นแบบนี้อ่ะเป็นขาขึ้นแล้วก็เกิดรูปแบบเขียวกลืนกินเขียวกลืนกินเกิดขึ้นตรงไหนอ่ะสมมุติเราจะกดขึ้นถูกต้องไหมกดขึ้นเราก็ต้องหาแรงฝั่งที่เราจะกดเนาะแรงที่มีในอดีตเนี่ยตรงไหนบ้างอันนี้นี่ไงก็มีตรงนี้ไงนี่นี่ตรงนี้อ่ะแรงในอดีตเห็นไหมเห็นไหมและราคาถ้าเราตีจากเหนือเส้นกิจหมดเลยนี่ราคาเปิดอยู่เหนือพวกไอโซนที่มีแรงซื้อเก่าในอดีตทั้งหมดเลยอะไรแบบนี้โปรก็เลยกดขึ้นไงล่ะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมมีแรงซื้ออยู่ในอดีตนอนแล้วบวกกับเทรนย่อยเป็นขาขึ้นราคาตรงนี้เป็นเขียวกลืนกินเมื่อราคากลับลงมาโปรเลยกดขึ้นยังไงล่ะอันนี้ไม่ได้รอ reject อะไรมากนะจะได้เนาะก็เลยเข้าออเดอร์ไปในไม้ที่สามว่ะโอ้ได้มาอีกแล้วเจ็ดสิบสองเหรียญ all in นี่แหละพันนี้แหละ all in แล้วเอาแล้ววันนี้แหละกูบอกเลยว่าสนุกสนุกสนานกันไปเลยแหละวันนี้ไม่สนุกเอาอะไรไหวอะวันนี้บอกเลยเอาแล้วใจมันมาแล้วใจมันมาแล้วเหรอมาได้ร้อยห้าสิบเจ็ดเหรียญว่ะร้อยห้าสิบเจ็ดเหรียญโอเค เอ้ย ตรงนี้ตรงนี้นี่โอ้โดจินำทางโดจินำทางโดจินำทางแต่ราคาปิดอยู่ในแนวอันนี้ไม่ได้ ยู เจ ไอ อี เจ อี จี เฮ้ย evening อันนี้บอกว่ามันต้องเป็น evening อันนี้นั่นนี่ชัดเจนโอเค เดี๋ยวดูก่อนโหดูโซนอ่ะดูไส้นี่อันตรายนะดูจากไส้เนี่ยคือถ้าเจอไส้ยาวๆอะไรแบบนี้บ่งบอกได้เลยว่ากราฟอะสวิงนะเราต้องเล็งดีๆเลยลงมาปิดไหมลงมาปิดหน่อยไหมปิดปิดโอเคปิดใต้โอ้โหขึ้นไปมี reject หนึ่งครั้งขึ้นไปอีกครั้งนึงแจ็คเกอร์โอ้โหสองครั้งขึ้นไปอีกหน่อยเข้าไปอยู่ในแนวตะลุในแนวขึ้นขึ้นเอามาอีกรอบอีกรอบให้โอกาสอีกสักครั้งนึงนะ อึ๊บ กดโอเคเออสวยสวยสวยไม้ละร้อยเลยทีนี้อารมณ์มันเริ่มมาใจมันเริ่มมาอะไรแบบนี้เราก็ต้องจัดแล้วบ้าวะ อืมนี่แหละไม้ละร้อยใจเกินร้อยไม้ละร้อยใจเกินร้อยเฮ้ยโอ้ย อย่าไปด้อมด้อมแถวนั้นลงมานี่แหละเชื่อควังเขาเรียกว่าเชื่อควังพันเนี้ย ลุนละทึกโอ้โหกูทึกอุ้ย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 โอ้ยอุ้ยแทงเข่าโอเค ฉับชอกนี่แหละฉับชอก ฉับชอกนี่ขึ้นมาฉับชอกฉับชอกอุ้ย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 ฉับชอกอุ้ย โอ้โหฉับศอกมันไปตั้งหลายทีอุ้ยงัดขึ้นมาเลยโอ้โหโดนช้อนแกงขึ้นมาดอกนี้ เจ็บแป๊บ ม ฮ่ายนะโมนะโม ยุบหนอ ยุบหนอพองหนอ ยุบหนอ แล้วก็พองหนอโอ้ยเอาโอเคโอ้ชาบอก student อย่างดิบอย่างดีว่าเฮ้ยไส้เยอะๆอะไรแบบนี้มันสวิงนะเป็นไงล่ะเห็นหรือยังว่ามันสวิงจริงๆ student ไส้เยอะๆอะไรแบบนี้มาแรเหตุผลในการเข้านี่แนวต้านแนวต้านแบบใหญ่เลยอะไรแบบเนี้ยทีนี้ เกิดรูปแบบ พูดไม่ออกมันจุก รูปแบบ evening star evening star student เกิดรูปแบบ evening ใช่ไหมรูปแบบ evening เกิดขึ้นที่แนวต้านใครมองก็ว่าลง student แต่มันไม่ได้ผลในวันนี้เพราะว่าไส้มันเยอะความสวิงมันสูง student มันก็เด้งไปเด้งมานะราคากลับขึ้นไปโปรก็กดเลยมี reject กันนะหลายทีด้วยพอกลับขึ้นไปได้ราคาตำแหน่งนี้เนาะกลับก็วิ่งขึ้นไปพอขึ้นไปปุ๊บก็โดนแรงขายดีกลับลงมาโอ้โหยิ้มได้แป๊บหนึ่งมันโดนแนวซ้อนแถวนี้นี่แถวนี้มีแนวซ้อนดันขึ้นไป แล้วก็ดันลงมาแล้วก็ดันขึ้นไปดันลงมาสู้กันไปสู้กันมาสู้กันมาแล้วก็สู้กันไป ผลสุดท้าย โดนจอนเก่งแปรไปไม้นี้โอ้โหรูปแบบสวยแล้วนะแต่มันสวยไม่พอว่ะออเดอร์นี้ ร้อยเหรียญอีกแล้วเปรี้ยเลยเปรี้ยแรงเลยวันนี้ ว่าจะเทรดแสบชิวๆสักหน่อยโอ้แม่งเปรี้ยเลยว่ะเฮ้ยใจมันมาแม่งเอ้ยไม่น่าใจมาเลยกูใจมาทีเดียวเอง เขียวขึ้นกินแบบว่าน่าสนใจว่ะเทรนก็เป็นขาขึ้นโอเคกดแล้วโอ้โหใจมาแล้ว โอเคสวย สวยแล้วนี่แหละเอาโอ้ยอย่านะเพิ่งโดนร้อยเหรียญมามันมาจะเอาอีกแล้วเออโอเคสวยสวยแล้วสวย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  อืมอืมลุ้นระทึก อืมโอเคสวยขึ้นไปขึ้นไปอีกขึ้นไปเลย ขึ้นไปเออมีหน้ามีหน้าที่ขึ้นก็ขึ้นไปเออ ขึ้นไป โอเค โอเค สวยงามผันนี้มันต้องผันนี้เอาละกู้สถานการณ์กลับมาเอาแล้วกู้สถานการณ์อย่างนี้บอกเลยว่ายังไปได้ยังไปได้ยังไปได้อีก เทรนเป็นขาขึ้นนะออเดอร์นี้ก็อย่างแรกเลยเทรนนี่ขาขึ้นตัวแท่งเทียนอยู่เหนือเส้น เอส เอ็ม เอ พันนี้ขาขึ้นเพแหละนะเป็นขาขึ้นราคาขาขึ้นนะตรงนี้เป็นขาขึ้นปั๊บเน้นย่อยนะเป็นขาขึ้นอ่าตรงนี้เป็นกรอบพักตัวนะในราคาเขียวสลับแดงแดงสลับเขียวแท่งใหญ่ๆอะไรแบบนี้เขาเรียกว่ากรอบพักตัว student กรอบพักตัวตรงนี้เราก็ดูว่าเกิดรูปแบบเขียวคืนเกณฑ์อันนี้ย่อยๆหน่อยนะย่อยๆหน่อยนะละเอียดหน่อยนะอันนี้เป็นเขียวคืนเกณฑ์ข้างล่างตรงนี้แสดงว่าโซนที่แบบว่าเอ้ยถ้าจะมีแรงซื้อเนี่ยสังเกตก่อนนะตรงนี้ในกรอบนี้นะถ้าเราจะกดจริงๆนะเราก็ต้องรู้ด้วยว่าเฮ้ยในกรอบพวกนี้จุดได้เปรียบเราอยู่ตรงไหนสมมติเรารู้แล้วเราอยู่ในกรอบพักตัวตรงนี้ถ้าเราจะกดขึ้นเนี่ยเราต้องให้ได้ออเดอร์แต่แถวในนี้อ่าช่วงช่วงนี้ถ้าเราจะกดลงสมมุตินะ
Okay.
ถ้าเราจะกดลงเนี่ยเราก็ต้องได้ออเดอร์แต่แถวแถวเนี้ยอ่าเพราะว่าแถวนี้มีแรงขายข้างล่างนี้มีแรงซื้อถูกต้องไหมเฉพาะในกรอบนี้นะเฉพาะในกรอบเนี้ยมันก็จะมีแรงซื้อแรงขายอยู่ด้านบนด้านล่างก็ตามแบบรูปแบบแนวรับแนวต้านพื้นฐานเลย อันนี้ก็เกิดรูปแบบเขียวกลืนกินนะเขียวกลืนกิน ตรงนี้ก็เคยมีแรงซื้อเก่าใช่ไหมตรงเนี้ยปลายไส้แถวนี้ก็มีแรงซื้อเก่าขึ้นไปได้อีกทีนึงจะมีแรงขายก็ตรงนี้ใช่นี้ใช่นะที่มีแรงขายถูกต้องไหมมันก็พอจะมีระยะทางให้กราฟเราวิ่งนะเมื่อเราเมื่อกราฟกลับลงมาในโซนที่เราคาดการณ์ว่ามีแรงซื้อแล้วเป็นจุดที่ว่าเอ้ยปลอดภัย มั่นใจที่จะกดขึ้นได้เราก็กดนะ student ก็เลยเป็นที่มาในการเข้าออเดอร์นี้แหละเนาะดูประมาณนี้นะแต่ก็มีความเสี่ยงสูงเหมือนกันพวกแนวย่อยๆอะไรแบบนี้นะและแต่เราพิจารณาถ้าเรารับความเสี่ยงได้เราก็กดได้ student แต่ถ้าเรายังรับความเสี่ยงไม่ได้ไม่รู้เหตุผลในการเข้าเข้าแบบมั่วๆพอแพ้ขึ้นมาเนี่ยความเสี่ยงมันก็จะสูงขึ้นนะเพราะว่าเราคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้โอ้โหนี่ไงวันนี้นี่แบบเต็มที่เลยเรื่องคุมอารมณ์นี่เต็มที่เลยนะตอนนี้คือหัวอุ่นๆเลยนะในตอนเทรดนี่คือหัวอุ่นแน่นอนชัดเจนมา ยู เจ ยู เจ เฮ้ย evening บอกว่าอ่ามาขอแก้ตัวจาก evening อีกสักรอบไหมวะโอเคเดี๋ยวรอให้มันหมดเวลาก่อนนะให้แท่งนี้จบไปก่อนเดี๋ยวเราจะมารู้ว่าจะอีฟจะนิ่งไหมนี่แหละลงมาลงมาตรงนี้เป็นแนว doji เก่าด้วยส่งกราฟลงโปรมองว่ายังไงก็ชัดเจนตรงนี้ชัดเจนแน่นอนว่ามีแรงขายอ่าและกรอบไอ้ตรงที่กราฟวิ่งอยู่เนี่ยเป็นกรอบอยู่นะเป็นกรอบ sideway กรอบแคบๆอยู่นะมี high โผล่ขึ้นจาก doji แท่งก่อนหน้านิดหน่อยเดียวโอเค ราคาเปิดอยู่ใต้แนวแน่นอนใต้แนวไว้ใต้แนวใต้เส้นไว้ใต้แนวใต้เส้นไว้ โอเคสวยกลับขึ้นไป กลับขึ้นไปกลับ ขึ้นไปก่อนโอเค อยู่เหนือแนวโอเค โอเคเจ๊เกอร์โอเคสวยนี่แหละนี่แหละโอเค โอเค เอาไงดีวะอ่ะอีกสักสี่สิบเหรียญแล้วกัน โอเคถ้าขึ้นมาโอเคพันนี้แหละนี่แหละโอเคสวยสวยงามพอ พอปล่อยมือเลยสวย ลงมาลงมา นี่แหละ Evening Star ขอแก้มือหน่อยว่ะขอแก้มือหน่อย Evening เหรอ โอเค ลุ้นระทึก นี่ไง ลงโอ้ยดับดับเสียงลุ้นระทึกเลยได้ไหมไม่ได้ลุ้นแล้ววันเนี้ยโอ้โห สวยงามหวานปากบอกเลยหวานหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ student หวานหวานเจี๊ยบเลยโอ้โห evening อ่ะ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วออเดอร์นี้ evening อ่ะ ออเดอร์นี่นี่นี่ตรงนี้อย่าทำสีแดงไว้อยู่แล้วเนาะเป็น แนว doji ส่งกราฟนี่ doji ตรงนี้แล้วส่งกราฟลงวิวแบบนี้อ่าแสดงว่าตรงนี้มีแรงขายเนี่ยดูจากไส้แถวๆนี้มีแรงขายแน่นอนเนาะเมื่อกราฟกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยตรงนี้เป็นกรอบ sideway นี่เป็นกรอบ sideway กรอบแคบนี่ตรงนี้เป็นกรอบ sideway กราฟมันก็เด้งไปเด้งมาเนาะพอเป็นกรอบ sideway แถวๆนี้เป็นแนวต้านด้วย แล้วก็ในอดีตตรงนี้ก็เป็นแนวต้านด้วยเนาะมีแรงขายแน่นอนแล้วกราฟทำรูปแบบ Evening Star ที่แนวต้านนั่นเอง Evening Star ที่แนวต้านแล้วราคาเปิดอยู่ใต้เส้น SMA ห้า ราคาก็เปิดใต้เส้น SMA ห้า เงื่อนไขครบรอสัญญาณเดียวคืออะไร rejection นั่นเอง เราก็รอให้กราฟกลับขึ้นไปแล้วมี reject เราถึงจะกดลงนะ student ครบเงื่อนไขก็กดได้เลย แล้วก็เพื่อความฮึกเหิม <laughs> อย่าเรียกว่ามั่นใจเลยฮึกเหิมกูเบิ้ลยับเลยวันนี้บอกเลยโปก็เบิ้ลอีกสักหนึ่งไม้เพื่อความมั่นใจไง student โอ้ยกูแก้ไม้นั่นแหละกูแก้มือหน่อยแหละวันนี้โดนร้อยเหรียญไปสองไม้แทบตายได้มาในออเดอร์นี้ Evening Star นะมี reject กดลง student ได้มา เจ็ดสิบหก เหรียญจุดห้าสิบโอ้ยเทรดเหนื่อยจริงๆว่ะวันนี้ โอเคแล้ว student วันนี้เทรดเหนื่อยมากเลยนะ เทรดแบบเสียเยอะด้วยวันนี้เสียก็เยอะอะไรก็เยอะโอ้โหได้มาทุนหนึ่งร้อยเหรียญนะ student เทรดไปหกไม้เทรดไปหกไม้ทุนหนึ่งร้อยเหรียญจบงานที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุดยี่สิบห้า ก็ได้กำไรเสร็จสิ้นเลยนะ ก็ได้กำไรมา เจ็ดสิบหก เหรียญนะ student ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองพันแปดร้อย สองพันเก้าร้อย แล้วเราเนี่ยถ้าเงินสวิงไปสวิงมา student เลยก็พอดีกว่าเหนื่อยแล้วแล้วก็เริ่มเริ่มคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เนี่ยทุกครั้งถ้าเริ่มคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ให้เอาตัวเองออกจากตลาดเดี๋ยวนั้นเลยนะ student เพราะว่าถ้าเราเริ่มคุมตัวเองไม่ได้แป๊บเดียวเดี๋ยวเราก็จะล้างแล้ว student รู้เท่าทันอารมณ์เป็นยอดดี student นะโอเคไหมสำหรับวันนี้ก่อนที่เราจะจากกันไปนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์และก็ subscribe แล้วกดกระดิ่งให้โปรด้วยนะ ส่วน student คนไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรดและอยากจะเทรดเหมือนโปรหรือเหมือนกับ student ของโปรทุกๆคนน่ะก็ดูได้ที่รายละเอียดใต้คลิป หรือที่ขึ้นไว้ที่หน้าจอนั่นแหละนะใช้แค่อีเมลอย่างเดียวนะ student ก็ไปสมัครได้และส่วนช่องทางการติดตามอื่นๆนะนอกจาก YouTube ที่กำลังแลกันอยู่เนี่ยก็จะมีแฟนเพจนะ TikTok นะหรือ ไลน์ นะก็ฝาก student ทุกๆคนเนี่ยไปกดติดตามให้โปรด้วยช่องทางอื่นๆพอ student แลช่องโปรเสร็จแล้วโอ๊ยมันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะเรียนเนาะอยากจะเรียนกับโปรอะไรแบบนี้โปรก็อยากจะแนะนำนี่เลยคอร์สเรียนเทรดฟรีแบบมีเงื่อนไขนะก็สามารถติดต่อสอบถามกันมาได้ที่ ไลน์ Official Bear Trader นะพิมพ์ at sign bear trader หรือว่าสแกนมาสอบถามกันได้นะโอเคไหมเป็นคอร์สฟรีแบบมีเงื่อนไขนะ student อ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลง student please stand up Thank you student see you again next
เรียนกับโปรเข้าใจง่ายเรื่องการเทรดเข้าใจได้เรื่องกราฟจะเป็นเรื่องสนุก student โปรไปกับโปรเริ่มต้นเทรดไปกับโปรอยู่กับโปรมีแต่ความสุขโปรไม่ได้โม้โปรมีเทคนิค มีแต่บันเหยื่อและอีกเป็นสิบโปรแบรี่การันตีความมันพมริตแบงค์พันให้กูเป็นปึกปึกๆ Yeah.